นะผม นะครับก็ ครับครูอิสระดีคันนะครับในฐานะที่ผมทำเกี่ยวกับในเรื่องของการศึกษาโดยตรง นะครับสถาบันหนึ่งเลยที่นอกจากครอบครัวแล้ว ที่เด็กจะได้อยู่ด้วยมากที่สุดนะครับนั่นคือสถาบันการศึกษา นะครับผมจบ หลักสูตรนะครับศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการประถมศึกษา นะครับส่วนใหญ่ก็จะสอนเด็ก ประถมเป็นหลักนะครับตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงป หก นะครับผมมองว่า ในเรื่องเพศเนี่ยที่ผมมาวันนี้ มาร่วมครั้งเนี้ย ประเด็นใจความหลักผมไม่ได้มาเพื่อที่จะแข่งขัน นะผมมาเพื่อที่จะ นำองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้นะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอด วิทยากรท่านต่างๆได้ให้ความรู้ ไปใช้ในโรงเรียน ไปกระจายข่าวสารไปบอกต่อเพราะตอนนี้ปัญหาการบูลลี่ เพศต่างๆปัญหาการถูก เหยียด ปัญหาคือเด็กๆจะมีหลายมีหลายๆเพศเลยความหลากหลายทางเพศ มีเยอะมากถ้าเราได้สัมผัสเพื่อนเรา หรือลูกศิษย์ผมเอง นะส่วนใหญ่ก็จะมีหลากหลายทางเพศ บางครั้งผมเองก็ไม่เข้าใจว่าผมจะปฏิบัติ ต่อเขาเหล่านั้นยังไง นะ ผมมาวันนี้เพื่อที่จะบอกว่าการศึกษาเองก็ต้องที่กระเตื้อง ให้ความสำคัญให้มากกว่านี้ตอนนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ มีหลักสูตรหนึ่งที่ ทำขึ้นมาให้กับทางโรงเรียนเรียกว่าหลักสูตรเพศวิถี แต่ในเรื่องของความจริงจังในการนำไปใช้ ยังไม่จริงจังมากพอนะครับอยากให้คุณครูทุกโรงเรียนผู้บริหาร นะครับทุกฝ่ายให้ความสำคัญ เพราะปัญหาไม่ว่าจะข่าวสารต่างๆที่เกิดกับเด็ก การ มี มีการทำร้ายร่างกายจากการบูลลี่อย่างเงี้ย นะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก นะผมก็จะนำองค์ความรู้ตรงนี้นะไปใช้และจะทำให้การศึกษา มันดีขึ้น จะไม่ให้บอกว่าขนาดครูเองยังเป็นคนทำเลย นะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่อยากให้เกิด นะก็อยากจะฝากไปถึงหน่วยงานการศึกษาด้วยองค์กรเกี่ยวกับการศึกษาทั้งหมด นับได้ เอ่อเรียกว่าไงครับขับเคลื่อนเรื่องความหลากหลายทางเพศให้จริงจังมากกว่านี้และ ให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าพวกเราหลายคนก็เจอกับตัวเองนะว่าแม้บ้านไม่ปลอดภัยหลายคนรู้สึกโรงเรียนปลอดภัยกว่าแต่หลายคนรู้สึก บ้านก็ไม่ปลอดภัยที่จะแสดงความเป็นตัวตนโรงเรียนก็ไม่ปลอดภัยนอกโรงเรียนนะแต่ว่าอาจารย์คิดว่าส่วนใหญ่โรงเรียนเนี่ยนะจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะเราจะดึงศักยภาพโรงเรียนเนี่ยมาช่วยได้อย่างไรนะครับจะช่วยได้อย่างไรแต่ว่าก็มีหลายโรงเรียนเหมือนที่อาจารย์ว่าที่เลือกปฏิบัติเสียเองนะครับแต่ว่าการเลือกปฏิบัติมันอาจจะมาจากความไม่รู้ นะครับความไม่รู้ความกลัวความเกลียดใช่ไหมฮะความอคติก็ได้นะครับนี่อาจารย์มาก็อาจารย์พยายามจะทลายนะครับความไม่รู้โดยการที่จะมาเรียนรู้นะครับขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับโอเคแล้วก็กลุ่มไหนสนใจในพื้นที่บริบทโรงเรียนนะอยากทำคลิปตัวนี้ก็นะลองดูนะฮะลองปรึกษาอาจารย์ท่านได้เอาตัวต่อไปเป็นสุดท้ายสุดท้ายบทบาทสื่อคือ อ่าน้องท็อปว่าเชิญเลยฮะ ได้ฮะเสริมเลย
เสริมแค่อ่าจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะสามารถที่จะ มีส่วนร่วมในการพูดคุยกันได้ใช่ไหมแต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่เดียวก็คือพื้นที่ปลอดภัยในการที่เราจะสื่อสารกัน ถูกไหมครับ เพราะว่าทุกคนมีความคิดที่แบบอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าโอกาสหรือพื้นที่ที่เราจะเอาไปเขียนนะครับไปพูดคุยกันมันไม่มีอะครับอย่างเช่นแบบผมเองก็เคยอ่าเคยทำแบบ อ่าเก็บโพลอย่างเงี้ยครับทำเก็บโพล บี ที เอส ก็โดนตำรวจจับอย่างเงี้ยใช่ครับก็เลยแบบคิดว่า นอกจากคนแล้วก็เรื่องของสถานที่ก็จำเป็นด้วยในการสื่อสารคุยกันครับผมขอบคุณครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะแล้วเราก็ลืมไปด้วยเนาะ พื้นที่นี่ไม่ได้พูดถึงสถาบันอย่างเดียวนะฮะแต่พูดเหมือนพื้นที่ในสังคมเนี่ยนะครับมันก็ไม่ง่ายเนาะที่จะมาพูดเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ อย่างกองทุนก็นี่คือถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยหนึ่งที่กองทุนพยายามสร้างเนาะแต่ว่าหมายว่าเราต้องทำให้พื้นที่อื่นด้วยใช่ไหมฮะ ไปเก็บโพลไปทำแบบเซอร์เวย์อะไรนะฮะในพื้นที่เอกชนเนี่ยถ้าไม่ขออนุญาตโดนหมดนะครับแม้กระทั่งเรี่ยไรใช่ไหมฮะกรุงเทพมหานครก็ไม่อนุญาตให้ยืนเรี่ยไรเด็ดขาดเนาะนะอันนี้เป็นสิ่งที่เขามีอคตินะเขากลัวบางสิ่งบางอย่างนะคือความ ความเลือกปฏิบัติบนฐานของความกลัวบางอย่างกลัวว่าเราไปทำอะไรเก็บไปเพื่ออะไรนู่นนี่นั่นนะครับโอเคขอบคุณพี่ท็อปนะครับ ข้อสุดท้ายคือบทบาทของสื่ออ่าอันนี้โฟกัสไปที่พวกเราแล้วล่ะที่จะอยู่อีกสองวันแล้วก็จะสร้างสรรค์งานเข้ามาประกวดนะครับบทบาทของสื่อการเลือกปฏิบัติโดยเฉพาะในเคสนี้หนูคิดว่าสื่อมีบทบาทยังไง โอเคแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับผมชื่อนายปวลิตกันเท้านะครับมาจากกลุ่มที่ห้านะครับ คือก็ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าคือบทความที่ คือพี่ๆเขาให้มานะครับคือ โทรทัศน์ก็ประโคมข่าวว่ากระเทยสาวสองคนข้ามเพศเป็นพาหะนำโรคเอดส์นะครับก็คือว่า เป็นการบอกที่ผิดนะครับเหมือนทำให้เราเชื่อว่ากระเทยหรือสาวสองนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งถ้าจะให้แบบเชื่อจริงๆเราก็ควรที่จะ เออ บอกนะครับผลิตสื่อที่เหมือนให้ความเชื่อถือแล้วก็ สื่อที่มันแบบจริง ข่าวจริงนะครับ แล้วก็ควรผลิตสื่อที่เกี่ยวข้องกับ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ็น พลัส นะครับคือเหมือนแบบว่าพูดในความที่มันเป็นจริงแล้วก็ไม่ ไม่เบี่ยงเบนไปทางที่มันผิดจนเกินไปนะครับ แล้วก็นำเสนอมุมมองในด้าน ไม่ไม่นำเสนอมุมมองในด้านลบแล้วก็ไม่ชี้นำให้เกิดเกิดเกิดความเหลื่อมล้ำนะครับ ขอบคุณครับ
นะฮะขอบคุณกลุ่มนี้นะฮะก็เป็นประเด็นที่สำคัญเนาะคืออาจารย์เสริมว่าข้อเท็จจริงสำคัญนะข้อเท็จจริงเนาะมันอย่างที่เราเรียนรู้ไปเมื่อเช้ามันไม่มีความจริงอันไหนเที่ยงแท้นะมันมีแต่ข้อเท็จจริงซึ่งหมายความว่านำเสนอวันนี้อาจจะเป็นจริงอีกห้าปีอาจจะไม่จริงเพราะฉะนั้นการนำเสนอข้อเท็จจริงนะพอยต์สำคัญก็คือต้องนำเสนอทางเลือกให้ผู้ ให้ออเดียนซ์หรือผู้รับ สารเนี่ยเลือกได้นะฮะเลือกได้การที่สื่อบอกว่าสาวประเภทสองเป็นพาหะของ เอช ไอ วี นี่คือนำเสนอภาพเดียวเลยถูกไหมฮะแต่ไม่ได้ให้ทางเลือกอื่นไม่ได้บอกว่าเพศอื่นก็เกิดขึ้นได้หรือมีสาวประเภทสองจำนวนมากที่ไม่ได้เป็น เอช ไอ วี ใช่ไหมฮะอันนี้แปลว่านำเสนอเนี่ยไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วนะเป็นภาพที่สื่ออยากนำเสนอแต่ว่าสิ่งที่เราอยากเห็นจากการทำงานของพวกเรานะฮะก็คือมันต้องนำเสนอข้อเท็จจริงมีช้อยให้ audience เลือกเนาะมีภาพที่มันหลากหลายมากพอเราต้องไม่ดูถูก audience ว่าโง่นะทุกคนมีศักยภาพหมดแต่ว่า สื่อต้องมีหน้าที่นำเสนอความหลากหลายให้เขาเห็นว่าอันไหนใช่ไม่ใช่นะฮะอาจจะไม่ได้ให้คำตอบโพล่งไปเลยว่าข้อนี้ถูกอะไรเงี้ยก็เป็นเสน่ห์ของสื่ออีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะทำเนาะแล้วก็ ก็คือนำเสนอนะข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ น้องก็กลุ่มนี้ก็นำเสนอว่า โดยปกติเนี่ยนะคนที่จะแสงมักจะส่องกับเรื่องลบเนาะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความท้าทายของคนทำงานสื่อมากเลยว่า จะทำยังไงให้แสงเนี่ยส่องเรื่องบวกอาจารย์ก็ไม่ค่อยไม่ตัวเองไม่ได้สายนิเทศและวารสารเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าฝากพวกเราเป็นโจทย์พรุ่งนี้มารืนนี้ด้วยว่าถ้าเราจะนำเสนอเรื่องบวก แล้วให้แสงส่องมันต้องทำยังไงเราเห็นเนาะว่าแสงมันจะส่องเรื่องลบหมดเลยใช่ไหมพระกินบวบนู่นนี่คือเอาเรื่อง